ปี สองพันสิบสอง นี่คือจุดที่พิสูจน์ว่าฮุนเซนเนี่ยได้เลือกจีนแล้ว และจีนก็เลือกฮุนเซนแล้ว ปี สองพันสิบสอง เนี่ยมันอาเซียน summit ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ฮุนเซนเป็นประธาน จัดที่พนมเปญ แล้วจีนก็มี Hidden Agenda ส่งจดหมายมาให้ฮุนเซนในฐานะประธานที่ประชุม บอกว่า ท่านจะต้องไม่บรรจุวาระทะเลจีนใต้เข้าสู่ที่ประชุมสุดยอดของอาเซียน ฮุนเซนทำตาม
อาจารย์คะจีนเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับกัมพูชายังไง แล้วก็ทุกวันนี้จีนพึ่งกัมพูชาเนี่ยพึ่งพาจีนในทุกๆเรื่องมากน้อยขนาดไหนคะ
ฮะ เอ่อจริงๆโลกนี้มันก็ ก็แปลก นะฮะ จริงๆอำนาจของฮุนเซนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย เป็นอำนาจที่มากับความขัดแย้ง กับอำนาจของจีน สาเหตุที่เป็นเยี่ยงนั้นก็เพราะว่า ในวันที่ฮุนเซนหนีจากเขมรแดง เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เขาก็ได้ไปพึ่งพาเวียดนาม จนปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เวียดนามถึงกีฬาทัพมาไล่เขมรแดง สำเร็จในวันที่ เจ็ด มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพราะฉะนั้นฮุนเซนเจียซิมแล้วก็เฮงสำลินเนี่ยก็เลยกลายเป็น เขาเรียกว่ารัฐบาลหุ่นเชิดของเวียดนาม แต่ลึกไปกว่านั้นก็คือว่าเวียดนามสามารถมีกีฬาทัพมาไล่เขมรแดงได้เนี่ยก็เพราะว่าการสนับสนุนของสหภาพโซเวียต ในอดีต ซึ่งในห้วงเวลานั้นยังเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์อยู่นะฮะ ในขณะที่เขมรแดง เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ของกัมพูชาที่ อยู่ภายใต้อิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์จีน คือถ้าเรามองมองโลกในห้วงเวลานั้นมันก็เหมือนกับว่าคอมมิวนิสต์โซเวียตมาไล่คอมมิวนิสต์จีนออกจากอำนาจในกัมพูชาใช่ไหม มันมันก็เลยตลกตลกก็คือถึงขนาดว่ามีมีสงครามนะ สงครามระหว่างจีนกับเวียดนามแต่หยิบยกประเด็นเรื่องเขตแดนเหมือนเหมือนที่กำลังเล่นกับไทยอยู่ในห้วงที่ผ่านมานี่แหละ แล้วก็ประมาณเดียวกันนะฮะ จีนเขาเรียกสงครามครั้งนั้นว่าสงครามสั่งสอน แต่ว่าก็สูญเสียไปทั้งสองฝ่าย ก็จบลงด้วยสัญญาสงบศึกแล้วก็แลกเปลี่ยนเชลยศึกกัน นะครับก็ปักปันเขตแดนกันสำเร็จอะไรเรียบร้อยนะฮะ ฮุนเซนก็อยู่ภายใต้การ ค้ำบัลลังก์ให้มาโดยตลอดโดยเวียดนาม พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ซึ่งมี พรรคคอมมิวนิสต์ของรัสเซียโซเวียตสมัยนั้นหนุนหลังอยู่ นะฮะ แต่อยู่มาวันหนึ่งด้วยภาวะทางเศรษฐกิจของโลก สหภาพโซเวียตล่มสลาย นะครับในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด การล่มสลายของสหภาพโซเวียตเนี่ยมันมีผลโดยตรงมาจาก การล้มละลายในทางเศรษฐกิจ นะฮะ ก็เพราะว่าการคอร์รัปชันการอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของ การเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นหลังจากนั้น นั่นแหละฮะก็มันก็เลยเป็นที่มาประเทศไทยเราก็แปลสนามรบเป็นสนามการค้า นะฮะ แล้วก็กัมพูชาเขมรสี่ฝ่ายก็ไปลงนามสันติภาพกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราริเริ่มนี่แหละ ก็ ถึงวันนี้ก็เท่าไหร่แล้วนะสามสิบสี่ปีมาแล้ว นะฮะ แล้วก็ที่มัน มันแปลกไปกว่านั้นหรือว่าต้องใช้ยังไงดีนะอ้าวสมรังสีก็ตั้งรัฐบาล เอกเอกราชเพื่อที่จะโค่นฮุนเซนในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ผ่านมาแล้วสามสิบสี่ปีนั่นหมายความว่า ความขัดแย้งทางการเมืองในกัมพูชาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เคยหยุด แม้ว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบ นะครับรูปแบบที่เปลี่ยนไปก็คือว่ามันไม่ได้สู้กันด้วยกำลังอาวุธเหมือนเหมือนยุคสงคราม แต่มันมาสู้กันเอาเอาการเลือกตั้งมาเป็นเรียกแย่งมวลชนกันนะฮะดัดแข้งดัดขากันหรือว่าตั้งกองกำลังเผชิญหน้ากันชั้นเหนือกว่าอะไรพวกนี้นะฮะมันก็เกิดการกระทบกระทั่งอย่างนี้มาโดยตลอดแต่ทีนี้พอโลกมันไม่เมื่อมันไม่มีสหภาพโซเวียตแล้ว มหาอำนาจฝ่ายสังคมนิยมคอมมิวนิสต์เนี่ยมันก็เลยตกมาที่จีน นะฮะพอมันตกมาที่จีนแล้วทีนี้การแข่งขันในกัมพูชาเองเนี่ยมันก็มีการแข่งขันในการเลือกตั้งการสร้างฐานคะแนนเสียงอะไรต่างๆจนมาท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ฮุนเซนก็ชนะอย่างเบ็ดเสร็จด้วยการไม่เคารพกติกา นะครับก็คือ <laughs> ถ้าจะพูดแล้วก็คือมันไม่มันไม่ได้ต้องการคะแนนนิยม มันเป็นคะแนนบังคับทุกคนต้องเลือกฮุนเซนเพราะว่ามันได้กำจัดฝ่ายของฝ่ายค้านอะไรไปหมดแล้วแล้วก็ถ้าใครออกมาประท้วงใครไม่เห็นด้วยกับอำนาจของฮุนเซนเนี่ยก็ปราบก็จับนะดำเนินคดีติดคุกกันมามันก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆแล้วก็ปิดปากสื่อ ไม่มีสื่อเสรีในกัมพูชา นะครับมีแต่สื่อที่ต้องเป็นกระบอกเสียงให้ฮุนเซน และวงตระกูลเท่านั้นนะครับแต่สาเหตุที่มันเป็นเยี่ยงนั้นก็เพราะว่า นับตั้งแต่กัมพูชาเข้ามาเป็นสมาชิกของอาเซียนนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในขณะที่อาเซียนเราก็มีสิบประเทศ จีนเองเนี่ยก็ต้องการที่จะขยายความร่วมมือของจีนมากับอาเซียนด้วย ในตั้งแต่กัมพูชาเข้ามา ผนวกกับว่าการแย่งชิงอำนาจในกัมพูชาเนี่ย มันก็ถูกอำนาจจากข้างนอกโดยมหาอำนาจเนี่ยกดดันอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่งฮุนเซนมาเห็น safe zone สำหรับตัวเอง ก็คือว่าหนึ่ง ฉันจะโกงเลือกตั้งก็ไม่มีใครว่า สองฉันจะกำจัดสื่อ ก็ไม่มีใครตำหนิ ฉันจะปราบเรื่องสิทธิมนุษยชน ฉันจะกำจัดไอ้ฝ่ายตรงข้าม ฉันจะ ทำอะไรก็ได้ดำเนินคดีกับคนติดคุกเป็นว่าเล่นเนี่ยนะฮะ ก็ไม่มีประเทศไหนที่จะมาโค่นล้มอำนาจฮุนเซนได้ เพราะฮุนเซนมองว่า คำตอบของเขาอยู่ที่จีน นั่นแหละคือจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นจีนก็เลยเข้ามาดีลกับฮุนเซนตั้งแต่ปีพัน จริงๆแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยซ้ำ แต่เข้ามาอย่างเต็มตัวก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ผมบอกว่ามันตลกก็คือว่า จากอดีตซึ่งเป็นศัตรู กลับกลายมาเป็นพันธมิตร บนผลประโยชน์ที่เปลี่ยนไป ผลประโยชน์ที่เปลี่ยนไปของฮุนเซนก็คือว่าฉันจะต้องเป็นผู้มีอำนาจคนเดียวในกัมพูชาต่อไปอย่างยาวนาน และทุกวันนี้ก็พยายามที่จะถ่ายโอนมาที่วงตระกูลทั้งหมด รวมไปถึงพรรคพวก ที่หนุนเสริมฮุนเซนอยู่นะฮะ ในขณะที่จีนเนี่ยก็ต้องการใช้กัมพูชาเนี่ยเป็นฐาน ในการเสริมสร้างอิทธิพลของจีนในอาเซียน อย่าลืมนะว่าอาเซียนเนี่ยมีสิบประเทศ ไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ คะแนนหนึ่งเสียงเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะเป็นประเทศเล็กหรือประเทศใหญ่ และที่สำคัญคืออาเซียนเนี่ยมันมี มันมี ข้อตกลงร่วมกัน หนึ่ง ไม่แทรกแซงกิจการภายใน สอง ในวาระที่อาเซียนจะร่วมมือกันได้ ไม่ว่าวาระนั้นจะเกี่ยวกับอาเซียนโดยตรง หรืออาเซียนที่จะไปเกี่ยวโยงกับข้างนอก จะร่วมมือกันได้จะต้องเป็นไปด้วยเสียงเอกฉันท์ คือฉันทามติ ไม่มีคะแนนค้าน นะครับ อันนี้ความสำคัญมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงที่ว่า มันมีสิบประเทศ ถ้าอยากจะเดินไปด้วยกันเนี่ย ต้องยกมือทั้งสิบประเทศ ถึงจะเดินได้ แต่ถ้ายกเก้าประเทศ แต่หนึ่งประเทศยกไม่เห็นด้วย ก็เดินไม่ได้แล้ว แล้วมันตลกไหมล่ะ คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเสียงเนี่ยชนะเก้าเสียงได้ นี่ นี่คืออาเซียน นะครับ จีนก็อาศัยจุดนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจีนมีข้อขัดแย้งกับสี่ประเทศของอาเซียนอยู่ คือเรื่องทะเลจีนใต้ และสี่ประเทศของอาเซียนก็มี เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และบรูไน นะครับ แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะตอนนี้ อินโดนีเซียก็เข้ามามีข้อขัดแย้งกับจีนและ ในทะเลจีนใต้เช่นเดียวกัน เอาไปถึงเวลานั้นเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง แต่เอาเป็นว่า พอจีนมีคู่ขัดแย้งในอาเซียน สี่ประเทศว่าด้วยทะเลจีนใต้ ในขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะขยายอิทธิพลของตัวเองเข้ามาเพื่อสานสัมพันธ์กับอาเซียนทั้งกลุ่มให้ได้ นะฮะมันก็สำคัญสุดก็คือว่านโยบายของจีนเนี่ยมันในห้วงก่อนหน้าที่จะมีอิตาอิลุหรือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางที่เขาประกาศปลายปี สองพันสิบสาม นี่นะฮะก่อนหน้านั้นจีนจะไม่คุยกับอาเซียนทั้งกลุ่มที่ว่าด้วยทะเลจีนใต้ แต่จีนจะคุยแบบทวิภาคีเท่านั้น นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของ การที่จีนเนี่ยมาหนุนฮุนเซนทุกอย่าง โดยใช้หลักที่ เสียงต้องเป็นเอกฉันท์ ปี สองพันสิบสอง นี่คือจุดที่พิสูจน์ว่าฮุนเซนเนี่ยได้เลือกจีนแล้ว และจีนก็เลือกฮุนเซนแล้ว ปี สองพันสิบสอง เนี่ยมันอาเซียน summit ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน ฮุนเซนเป็นประธาน จัดที่พนมเปญ แล้วจีนก็มี Hidden Agenda ส่งจดหมายมาให้ฮุนเซนในฐานะประธานที่ประชุม บอกว่า ท่านจะต้องไม่บรรจุวาระทะเลจีนใต้เข้าสู่ที่ประชุมสุดยอดของอาเซียน ฮุนเซนทำตาม แล้วก็มันก็เป็นครั้งแรก <laughs> ที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้ และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเห็นความแตกแยกในอาเซียน เป็นเสียงๆนะครับ มันก็เห็นจุดที่หนึ่งฟิลิปปินส์ไม่ไว้ใจฮุนเซน เวียดนามจากที่เคยมีบุญคุณกับฮุนเซน แช่งฮุนเซนเลย เรียกฮุนเซนว่าไอ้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 เนรคุณ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะฮะ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มที่ฮุนเซนไม่กล้าเวลาเจ็บป่วยไม่กล้าไปรักษาตัวที่เวียดนามนะ เพราะว่ากลัวโดนฉีดยาฆ่า <laughs> ในเรื่องนี้นะ มันมันเป็นอย่างนั้นฮุนเซนก็ต้องไปสิงคโปร์ไปญี่ปุ่นอะไรพวกนี้
อันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณกันเลยไหมคะสำหรับกัมพูชากับกับจีนครั้งนี้
เป็น ก็ผูกกันเลย
ผูกกันเลย
ผูกกันเลย มันมันสะท้อนเลยนะ สะท้อนก็คือว่าฮุนเซนพร้อมที่จะทำตามสิ่งที่จีนต้องการ ในบริบทของอาเซียนที่จีนต้องการ นะครับ แล้วก็ จีนก็พร้อมที่จะตอบสนอง นะฮะ จีนเนี่ยก็พร้อมที่จะตอบสนอง ฮุนเซน ในการที่จะอยู่ในอำนาจ นี่แหละสิ่งที่เอื้อกัน ปี สองพันสิบสอง นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าพวกเขาจับมือกันแล้ว และฮุนเซนก็มองว่านี่คือเซฟที่สุดในอำนาจของเขา โดยไม่ต้องแคร์โลก เพราะจีนตอบสนองให้กับฮุนเซนได้ในทุกทิศทุกทาง ทุกเรื่องทุกราว ทุกความขาดแคลนหรือทุก บารมีที่อยากจะสร้างในกัมพูชา นั่นแหละมันก็เลยทั้งกองทัพ ก็อาวุธจีน บี เอส คิว ก็อาวุธจีน นะครับ ฐานทัพเรือเรียมก็จีนสร้าง เขตเศรษฐกิจพิเศษก็จีน สะพาน infrastructure ถนนหนทางทางด่วนอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จีน ฮุนเซนก็เอามาคุยนี่ฝีมือเตโช
อืม อันนี้ถ้าเป็นความคิดของจีนเขามองว่ากัมพูชาเนี่ยครอบงำง่ายหรือเปล่าคะ
เออมันถ้าถ้าจะมองในแง่หนึ่งก็คือคือฮุนเซนไม่ใช่คนโง่นะ ฮุนเซนไม่ใช่คนโง่ก็คือว่าถ้าถ้าจะมาครอบเขาโดยที่ให้เขาเป็นริ้วล้อเนี่ยเขาไม่ยอมนะ แต่นี่คือแลกกัน ฉันก็ยังเป็นใหญ่ในกัมพูชา ฉันก็ยังมีอำนาจเหนือและต่อรองกับจีนได้ ยกเว้นบางเรื่องเท่านั้นถ้ามันไปกระทบผลประโยชน์แห่งชาติของจีนจีนจะกดดันฮุนเซนอย่างที่เราเห็นในเรื่องสแกมเมอร์ที่จีนเดือดร้อนนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ผลประโยชน์ตอบแทนมันมีตั้งแต่ชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วแต่ทีนี้ โลกมันก็นั่นแหละอย่างที่พูดมาเสมอก็คือว่ามัน มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นพอพอจีนเปลี่ยนผู้นำมาเป็นยุคของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงซึ่งเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของกองทัพจีนด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ย เขาประกาศนโยบายหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ลองนึกดูนะ การที่คุณจะเชื่อมโยงรถไฟ เชื่อมโยงท่าเรือเชื่อมโยงสนามบินเชื่อมโยงถนนเชื่อมโยงท่อเชื่อมโยง ไอ ซี ที อะไรทั้งหลายแหละที่เป็นเทคโนโลยีที่จีนทำได้หมดแล้วเนี่ย กับอาเซียน คุณจะต้องไม่มีข้อขัดแย้งกับประเทศไหน นั่นหมายความว่าจีนจะต้องไม่ขัดแย้งกับใครเลยในอาเซียนถ้าคุณจะทำอี้ใต้อี้ลู่มาที่อาเซียน รูปธรรมที่เราเห็นแล้วตอนนี้ก็คือเห็นไหมรถไฟมาที่ลาวซึ่งกำลังจะเชื่อมกับประเทศไทยไอ้เส้นกรุงเทพโคราชหนองคาย นะครับแล้วก็รถไฟที่จีนกำลังสร้างให้กับมาเลเซียที่เขาเรียกว่า East Coast Rail Link นะฮะจากท่าเรือกลางในในท่าเรือใหญ่ที่สุดในด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับแล้วมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะเป็นวงโค้งๆก็มาที่โกตาบารูที่จะเชื่อมกับสุไหงโกลกบ้านเรานะฮะก็เป็นจีน นี่นี่คือจิ๊กซอว์ที่เขาสร้างไว้แล้วนะครับแม้กระทั่งที่จาการ์ตาไปที่บันดุงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรก็เป็นรถไฟความเร็วสูงสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นจีน แล้วกำลังจะลงนามกันอีกไม่นานนี้ก็คือกัวลาลัมเปอร์ไปเชื่อมสิงคโปร์เห็นไหมนี่คือจิ๊กซอว์ที่เขาวางไว้หมดแล้วหมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะขัดแย้งกับใครได้เลย นี่แหละมันก็คือจุดเปลี่ยนของนโยบายที่จีนมองมาที่ทะเลจีนใต้ด้วย เออไม่ได้แล้วต่อไปนี้ฉันจะต้องคุยเรื่องทะเลจีนใต้กับอาเซียนทั้งกลุ่มก็ได้ <laughs> เห็นไหมจากที่บอกว่าไม่ไม่ไม่ยอมคุยกับอาเซียนทั้งกลุ่มแต่ทีนี้พอจะได้ผลประโยชน์จากอาเซียนทั้งกลุ่ม ต้องคุย คุยก็คือจบเลยนะฮะก็คือโอเคอย่างนี้นะนั่นแหละเป็นที่มาของคำว่า Code of Conduct
อื
ซี โอ ซี นะฮะ Code of Conduct จีนเนี่ยก็วางแผนเลยนะ ก็คือร่างร่วมกันกับอาเซียนทั้งกลุ่มนี่แหละ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นข้อปฏิบัติว่าด้วยการดำเนินการต่างๆในทะเลจีนใต้ร่วมกันระหว่างจีนกับอาเซียนทั้งสิบประเทศ นะครับ ในขณะที่อาเซียนเราเนี่ยประกาศให้ในพื้นที่ทะเลจีนใต้นั้นเนี่ย คือเขตเดินเรือเสรีแห่งสันติภาพนะครับ มันมันก็แมทช์กัน ในขณะที่จีนก็ต้องการสยายปีกในเรื่องของหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของตัวเองมากับทางอาเซียน เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องที่จะต้องมาให้คนนั้น วาระซ่อนเร้นตรงนี้ในอาเซียนเรื่องพวกนี้ไม่มีอีกแล้ว แต่มันโชคร้าย มันมาเจอไอ้ โควิด สิบเก้า มัวแต่ป้องกันโรครักษาโรคนะครับ ก็กลายเป็นว่า Code of Conduct นั้นเนี่ยมันมันก็เลยสูญสลายไปโดยปริยาย แต่มันจะไม่ยากถ้าจะกลับหรือฟื้นขึ้นมาใหม่ นะครับ นี่คือจุดที่จีน มองเห็นผลประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฮุนเซนเนี่ยก็สามารถตอบสนองจีนได้ตลอดเวลา เห็นไหม อย่างกรณีท่าเรือเรียม ก็คือเทคโนโลยีทั้งหมดคือของจีน และจีนก็ยังสามารถเอาเรือรบ มาทอดสมออยู่ตรงท่าเรือเรียมได้ เพื่อดูแลผลประโยชน์ในน่านน้ำทะเลจีนใต้ ที่ใกล้ที่สุด นะครับ แล้วมันก็จะไปประชิดกับทางเวียดนามได้ด้วยอะไรพวกนี้นะครับ แต่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่ว่าสร้างความขัดแย้ง แต่ต้องการที่จะเสริมความเป็นมิตรระหว่างสอง สองจีนแล้วก็อาเซียนทั้งกลุ่ม ไม่ใช่เผชิญหน้าอีกต่อไป Code of Conduct มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะเห็นก็คือว่า อิทธิพลของจีนเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เหนือฮุนเซนอยู่จนเท่าทุกวันนี้ นะครับ แล้วไม่ได้เหนือฮุนเซนอย่างเดียว อยู่เหนือถึงขนาดว่าเมื่อกัมพูชา ภายใต้ฮุนเซนเนี่ยอยากจะเป็นอิสระจากการกดดันจากนานาชาติก็ต้องพึ่งจีน แต่ทีนี้ก็เหมือนเรื่องสแกมเมอร์เรื่องของโลกมันเปลี่ยนไป แล้วก็ฮุนเซนเนี่ยได้สร้างหลายสิ่งหลายอย่างที่มันส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ที่ใหญ่กว่าของ ของจีน จีนก็มองว่าฮุนเซนน่าจะไม่มีประโยชน์ในระยะยาวแล้ว เขาสามารถที่จะเปลี่ยนม้าศึกได้ แต่บนพื้นฐานที่ว่าจีนจะเป็นประเทศที่มีอิทธิพลกับกัมพูชาต่อไป แต่มันก็จะเป็นอิทธิพลซึ่งถูกท้าทาย จากอีกขั้วอำนาจหนึ่ง ซึ่งต้องการสกัดจีนทุกทิศทุกทาง นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา แต่สิ่งที่มันต่างกันนะครับ แล้วมันสามารถที่จะเป็นจุด ชี้วัดในระยะยาวได้เลย สีจิ้นผิง สามารถที่จะดำเนินหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางได้ ในตำแหน่งอำนาจสูงสุด Unlimited ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอีกสองปีข้างหน้าก็ต้องเลือกตั้งแล้วนะเขาเป็นมาสองปีแล้วเขายังเป็นอีกสองปี หมดสิทธิ์แล้วนะ แล้วถ้ามันเปลี่ยนพรรคไปเป็นพรรคเดโมแครตนะไม่ใช่ริพับลิกัน จีนยังคงสืบมา อิทธิพลของจีนที่อยู่เหนือกัมพูชามันยาวนานกว่าแน่นอน ในขณะที่สิ่งที่อเมริกากำลังท้าทายโดยใช้ในเรื่องของสแกมเมอร์เพื่อที่จะโค่นล้มอำนาจฮุนเซน และสนับสนุนให้สมรังสีกลับไปมีอำนาจ เพื่อที่ตัวเองจะมีอิทธิพลเหนือกัมพูชาโดยมีสมรังสี ในนามของพรรคเอกราชเพื่อกอบกู้กัมพูชานะครับ มันก็จะเป็นอำนาจสองอำนาจซึ่งสู้กัน แต่ทีนี้ก็อย่างที่บอก อำนาจที่ต่อเนื่องและยาวนาน เมื่อเทียบระหว่างสองมหาอำนาจของโลกตอนนี้ โดนัลด์ทรัมป์อยู่ได้อีกสองปีกว่า สีจิ้นผิง ถ้าไม่เป็นอะไรก่อนนะ อยู่ได้จนถึงเป้าหมาย สองศูนย์สี่เก้า ปีคศนะครับ ก็คือจีนจะเป็นประเทศที่มีอิทธิพลและเจริญรุ่งเรืองที่สุดในทุกด้าน อันดับหนึ่งของโลก ลองดูสองขั้วอำนาจนี้ เพราะฉะนั้นอย่ากระพริบตา กัมพูชาเนี่ยมันเป็นสมรภูมิของมหาอำนาจแล้ว แต่อย่าลืมว่ากัมพูชาคือหนึ่งในอาเซียน เมื่อมีการแข่งแย่งอำนาจในในกัมพูชา มันย่อมกระทบต่ออาเซียนทั้งกลุ่มด้วยในเวลาเดียวกัน นี่แหละคืออันตราย มันไม่ได้หมายความว่าสมรภูมิกัมพูชานะ อาเซียนถูกโยงเข้าไปในสมรภูมินั้นแล้ว แล้วเราจะวางตัวเยี่ยงไร ประเทศไทยควรคิดให้มากขึ้น ก็ขอให้ติดตามนะครับในช่อง YouTube เป็นทางการของผมนี่แหละ ทรงฤทธิ์ โพนเงิน ก็จะมีอย่างนี้ออกมาตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นกลางถูกต้องและมีพยานหลักฐานมีข้อมูลที่แท้จริง และไม่มีวาระซ่อนเร้นผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรมาแอบแฝง ไม่มีกลุ่มทุนไม่มีกลุ่มอำนาจใดที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ฝากติดตามฮะเข้ามาอยู่เยอะๆ แล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสถานศึกษา ก็ได้ จะยินดีมากๆ เพื่อที่ลูกหลานไทย จะได้เข้าใจบริบทของประเทศ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั้งมีชายแดนติดกับไทย และไม่มีชายแดนติดกับไทย เราจะนำเสนอในมุมที่เข้าใจง่ายและลุ่มลึก โปร่งใส ให้กับทุกท่าน เชิญติดตามครับช่อง YouTube ทรงฤทธิ์ โพนเงิน